สวัสดีครับวันนี้มาดูเครื่องตัดหญ้าบังคับ วิทยุนะครับ อ่าตัวนี้เป็นรุ่นขับสี่นะครับ สี่คูณสี่นะครับเรามาดูกันนะครับ เครื่องยนต์ เก้าจุดห้า แรง สองร้อยสามสิบ ซีซี เบนซินนะครับ อ่าส่วนมอเตอร์บังคับขับเคลื่อนนะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์อ่ามีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ใช้ ระบบเชื้อเพลิง เบนซินนะครับอันนี้เป็นรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นชาร์จแบต ใบตัดแถมให้หนึ่งใบนะครับ เรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธี การใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ แบตเตอรี่เหมือนเอ่อพวกจักรยานไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะครับมีแบตทั้งหมดสี่ลูกนะครับอันนี้เป็นสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ อ่า ปิดฝาก่อนนะครับ อ่า มีบอกวัด จำปริมาณของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ เราเสียบสายชาร์จ แบบนี้นะครับ ชาร์จหนึ่งครั้ง ใช้ได้ สี่ถึงหก ชั่วโมงขึ้นอยู่กับพื้นที่ ขึ้นอยู่กับการตัดนะครับหญ้าสูงหญ้าอะไรเงี้ยครับอ่า แต่แนะนำนะครับน้ำมันหนึ่งถัง หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ ใช้น้ำมันหมดหนึ่งถังควรพักสามสิบนาทีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมอเตอร์ จะไหม้นะครับ แผงวงจรนะครับแนะนำให้น้ำมันหนึ่งถัง พักสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยว เราจะมาลอง เอ่อ บังคับนะครับ อ่านี่นะครับ เดินหน้านะครับ อ่า ถอยหลังนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะอันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ โช้คนะครับ โช้คก่อนนะครับอันนี้เป็นสวิตช์นะครับ อ่าอยู่ที่ on นะครับ อ่า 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 มาดูนะครับตัวนี้เป็นตัวคันเร่งนะครับ อ่า อันนี้เป็นระบบบังคับ เลี้ยวนะครับเดินหน้านะครับถอยหลังนะครับ ซ้ายขวานะครับ อ่า เอ สวิตช์นะครับ ดับเครื่อง อ่านี่คือการดับเครื่องนะครับ ถ้าน้ำมันหมดนะครับ ยังสามารถบังคับได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ อ่ามีแบตเตอรี่ อ่าแต่รุ่นนี้ไม่มีไดชาร์จนะครับอ่าชาร์จไฟเหมือนรถจักรยานไฟฟ้านะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ อย่างที่เปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้องทำการปิดสวิตช์นะครับ ใช้งานเสร็จนะครับเป่าลมนะครับ ทำการปิดสวิตช์ก่อนนะครับ อ่า ดึงปลั๊กออกให้เรียบร้อยนะครับ ทำการเป่าลมทำความสะอาดนะครับ ควรจะเป่าลมและทำความสะอาดทุกครั้งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่น เข้าไปพวกพวกแผงวงจรจะพังง่ายนะครับ ขอบคุณครับ